สวัสดีครับกลับพบกับผมนะครับ antkung นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกม Fantasy War Tactics นะครับ ก็จริงๆผมก็เล่นเกมนี้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ จริงๆปกติเนี่ยเวลาผมเล่นเกมบางเกมนะครับ ผมก็จะพยายามดูวันด้วยนะครับว่า มันเล่นไปนานเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็บางทีก็ประมาณเอานะครับ บางทีก็จะจดไว้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆก็เป็นการดูความก้าวหน้าของตัวเองด้วยนะครับ แต่จริงๆเนี่ย คือเกมเนี้ยอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนนะคือผมเคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ รอบนั้นเล่นไปเลเวล3เอง นะครับ ก็เล่นอยู่ประมาณ แป๊บเดียวครับ ก็เลิกเล่นไปนะครับ แต่งวดที่ผมกลับมาเนี่ยผมเล่นมาพักใหญ่แล้ว แต่ผมจำวันไม่ได้พอดีเนี่ย ผมไปดูไอ้ตรงความสำเร็จเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงพิเศษเนี่ย มันจะบอกว่า ผมเข้าเกมมาแล้วกี่วันนะครับ เพราะว่าผมเข้ามาทุกวันนะครับ ตั้งแต่เล่นครั้งใหม่เนี่ยนะครับ ก็คือ 26 วันแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่นับตอนแรกก็ตอนนี้ก็ผมก็อยู่กับเกมนี้มาเป็นวันที่ 26 แล้วนะครับ วันที่ 26 ถ้าเกิดไปดูตรงกระดานเช็คชื่อใช่ไหมครับ อันไหนเอ่ยนี่นะครับ ก็อันนี้เป็น 6 เป็น 10 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แปลว่ากระดานที่แล้วเนี่ยผมเล่นไป16 วันนะครับ ก็ครึ่งเดือนนะครับ แล้วก็กระดานนี้อีก 10 วันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้จำไว้นะครับ ก็กระดานของเกมนี้จะมีแค่ 24 วันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจมานะครับ ก็คือ มันจะมีเจ้ายักษ์แดงนะครับ หรือออกแดงนะครับ มานะครับ ตั้งแต่อัปเดตเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ ที่เป็นที่น่าสนใจมากครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ระยะเวลาในการเก็บยีนนะครับสำหรับสร้างตัวละครตัวนี้ หรือฮีโร่ตัวนี้นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 21 นะครับ อยู่ที่เกาะล้างนะครับ ที่ผมเล่นมา 1 2 3 นี่อยู่เล่นมาที่ระดับ 3 เองนะครับ ระดับ 4 เอ้ยไม่ใช่ดิ ระดับ 4 นี่ผมไม่ได้เล่นนะ เพราะว่ารู้สึกว่าปล่อยออโต้แล้วจะลำบากนะครับ ผมก็เลยเล่นอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมเก็บยีนของ ออกแดงนะครับ ก็ได้ไป จะได้ตัวนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ขาดอีกนิดเดียวนะครับ อีก 15 อันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาเก็บไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ออกแดงนะครับ นี่นะครับ เกาะล้างนะครับ ผมเน้นแบบ เล่นสบายๆนะครับ ก็คือปล่อยออโต้ไว้ บางทีเราต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็ เล่นอัตโนมัติเลยนะครับ เล่นได้ 8 ครั้งแต่จริงๆไม่น่าจะถึงนะครับ ก็เดี๋ยว เอาทีละครั้งดีกว่านะครับ จริงๆ ถ้าเกิดแบบเล่นระดับสูงๆ มันก็จะได้ตัวยีนมาเยอะขึ้นนะครับ แต่ผมกะว่า แค่ระดับ 3 นี่ก็นี่เล่นมา 2-3 วันนี้ก็โอแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ พอดี ไปเล่นอีกเกมนึงด้วยนะครับ เกมนี้ก็เลยเปิด เป็น auto เอานะครับ อีกเกมนึงที่ผมเล่นก็คือเป็นเกมที่เปิดใหม่นะครับ ก็คือ อะไรนะ Hero of Incredible คอยอ่านผิดนะครับ ของ nexon เหมือนกันนะครับ หรือ Hit นั่นน่ะนะครับ แล้วก็ยังมี Seven Knights อีกนะครับ ตอนนี้ก็เล่นหลักๆอยู่ 3 เกมนะครับ ก็เปิด 3 เครื่องพร้อมกันนะครับ ผมมี iPad นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ของแฟนผมผมยึดมาหมดเลยตอนนี้นะครับ 3 เครื่องนะครับ จริงๆ ถ้าเกิด เราเล่นเองนะครับ มีตัวที่มี defense สูงๆครับ กันไว้ 2 ด้านนะครับ คือด้านบนกับด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งมูซาก้านะครับ ตรงนี้ แค่นี้ที่เหลือก็อีก 3 ตัวก็ลุม ตรงกลางนะครับ ก็สบายๆ ทีนี้พอได้ตัวออกแดงมาเราก็ต้องเก็บยีนครับเพื่ออัพ skill ให้ครบนะครับ ก็น่าจะทันอยู่นะครับสำหรับอัพ skill ทุกตัวนะครับ เพราะว่า นี่เพิ่งวันที่เท่าไหร่เองนะครับ วันนี้เพิ่งวันที่ 10 เองนะครับ หลังจาก ที่อัปเดตมา 3 วันเองนะครับ ก็ยังมีเวลาอีกเพียบเลยนะครับ คือผมค่อนข้างติดนิสัยเล่น auto นะครับ เวลาทีมที่ผมเซตแต่ละเกมก็จะเป็นทีมที่ใช้สำหรับ ปล่อยแบบอย่างเงี้ยได้นะครับ เพราะบางทีเราเล่น 2-3 เกมเนี้ยแบบอยากเล่นชอบเล่นอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้วิธีนี้เอา แต่ว่าถ้าเกิดบางทีด่านมันยากๆก็ต้องมานั่งเล่นเองเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะได้แล้ว เพราะว่ามันน่าจะ drop เยอะอยู่นะครับ ด่านระดับ 3 นะครับ ดูซิได้เท่าไหร่ ต้องการอีก 15 นะครับ 10 ขาดอีก 5 นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเล่นอีกรอบนึงครับ อีกรอบนึงน่าจะได้แล้วครับ เอาเลยครับ งั้นเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับ จริงๆถ้าเกิดระดับสูงๆผมกลัวตัวนี้ผมจะไม่ไหวเพราะมันลุมกันหลายตัวนะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดเล่นเองก็ยังพอไหวอยู่นะครับ ก็เปิดออโต้นะครับไปทำอย่างอื่นได้บ้างนะครับ ก็ปล่อยตีไปเรื่อยๆครับ ยังไง ตัวคริสนะครับตรงนี้นะครับกับมูซาก้านี่เอาไหวอยู่แล้วนะครับที่เหลือก็ ให้แฟรงเกนนะครับ กับอีก2ตัวนะครับ ตัวจัดการตรงกลางนะครับ เพราะมูซาก้านี่ก็อึดนะครับถึกดี พอดีผมอัพพลาดไปหน่อยงวดที่แล้วนี่ผมเก็บยีนของมูซาก้าไม่ครบนะครับ มัวไปเก็บตัวอื่น คือตอนนั้นเพิ่งเล่นนี่ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวนะครับ มัวไปเก็บแฟรงเกนอยู่มีคนมาบอกแฟรงเกนนี่มันอ่อนกว่ามูซาก้า แต่แฟรงเกนนี่เก็บสเต็มเลยนะครับ แต่ตอนนี้มูซาก้าผมอัพเป็น5ดาวแล้วครับเพิ่งอัพเมื่อวานนี้5ดาวเมื่อวานอัพมา2ตัวนะครับ ตอนนี้มี5ดาวอยู่3ตัวเองนะครับ มีคิดตัวหนึ่งครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวสีดำผมจำชื่อไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่เลยตัวนี้ครับ เขาบอกออกแดงนี่มันเจ๋งมากนะครับก็เลย วันนี้ต้องเก็บให้ทันให้ได้นะครับ คือตอนนี้ผมก็มี อะไรนะ เรียกเพชรแดงหรือรูบี้อะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันเรียกอะไรหรือคริสตัลแดงครับก็ ซื้อพลังงานเล่น เลยนะครับเพื่อให้เร็วหน่อยนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับตอนนี้ด่านเดิมไม่ไปเล่นแล้วนะครับมาตรงนี้อย่างเดียว โอเคได้แล้วนะครับนี่ ได้ออกแดงมาแล้ว แต่มาที่แบบ ดาวเดียวนะครับ ตัวนี้ต้องปั้นเลยนะครับออกแดงนี่นะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องนิดหน่อยนะครับ แต่เนื้อเรื่องนี้ผมไม่ได้ตามจริงๆนะครับ ว่ามันเป็นมายังไงนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยไปอ่าน ย้อนหลังเอานะครับ โอเค นี่ครับ เรียบร้อยครับ ได้ นักรบออครุฑนะครับ หรือออกแดงครับ มันมีออกเขียวกับออกแดงครับ เขียวนี้รู้สึกเราจะได้ตามเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็ต่อไปก็คือการเก็บ นะครับ เก็บอะไรนะ เก็บยีนนะครับ เพื่ออัพ skill นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะครับ ได้ตัวมาแล้วนะครับ กลับไปที่ล็อบบี้ก่อนนะครับ นี่ เรียงเป็น คุณสมบัติแล้วกัน ออกแดงนะครับ มาแล้วนะครับ ออกแดงนะครับ มีโบนัสความร่วมมือออกเขียวด้วยนะครับ skill นะครับ อัพได้มีไม่พออีก มีอยู่4มีไหม เดี๋ยว เยอะไปมันเยอะไปป่ะเนี่ย เดี๋ยวตัวที่มันเลเวลต่ำกว่านี้ดิจะได้ ออกตัว ไม่พอต้องใช้2ตัว โอเค ต้องรีบอัพให้รวดเร็วนะครับ เกิดใหม่ นะครับ โอเคพอดีเลยนะครับ สีหน้ามันโหดดีจริงๆครับออกแดงครับ บางคนนี่ ได้จนเต็มไปแล้วนะครับ เรามาเล่นทีหลังครับ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ สนุกสนุกดีนะครับ เล่นเกมหลายๆประเภทมันก็สนุกดีนะครับ มันต้องอัพไปที่40โอ้ได้แค่30เองไม่เป็นไร โอเคครับ เดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวผมก็ไปเก็บยีนของออกแดงต่อนะครับ ก็วันนี้ก็พามาดูนะครับออกแดงนะครับ กับกิจกรรมนี้นะครับ ถึงวันที่ 21 นะครับ ก็ใครยังไม่มีออกแดงก็ไปเก็บกันนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย